ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
จ้อจ้อจ้อ blah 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี Channel นะคะ วันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยใน Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขามองเราอย่างไรนะคะในมุมมองของเขาที่มองเราอ่ะเขามองเราอย่างไรคิดและรู้สึกอย่างไรกับเราด้วยนะคะเป็น Pick a Deck นะจ๊ะ deck 1 deck 2และ deck 3เลือก deck ได้เลยจ้า จ้อจ้อจ้อ blah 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 มาพบกับ deck ที่1นะจ๊ะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่าเขามองเราอย่างไรนะ ในมุมมองของเขานะ เขามองเราอย่างไรนะคะ ในตอนนี้เนาะมาดูกันนะคะ ใน deck ที่1นะ วายแปดดาบ Ace of Pentacles เขามองเราว่าเรา ปิดกั้นเขานะคะ เขามองเราว่าเราไม่เปิดเผยความรู้สึกเราไม่ take action อะไร เราทำนิ่งๆเฉยๆเสร็จเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขา นะคะ Four of Wands เขามองเราว่าเรามีตัวจริง มีตัวจริงอยู่แล้วเลยไม่สนใจเขานะคะKnight นะคะ of Cup เขามองว่า เรา มีมุมมองที่แบบ อยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้แคร์ no สน no care เขานะคะ Six of Swords แล้วแบบว่าประมาณว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมัน ได้ห่างออกจากกันอะไปทุกทีทุกทีนะคะ Queen of Wands เขามองเราว่าเราอีโก้ใส่เขา เป็นคนที่อีโก้อยู่ได้ด้วยตัวเอง no สน no care เขานะคะ แล้วเขาก็มองเราว่า Page of Swords เด็กดาบ มองเราว่าเราเป็นคนที่เป็นเด็กดื้อเอาแต่ใจ เออ ประมาณนี้แหละ เออ นะ ตามแต่อารมณ์ของตัวเองอะไรเงี้ย เออ เอาแต่ใจตัวเองนะ เราก็อาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกอะไรกับเขาเลยไม่ได้ take action อะไรกับเขาเขามองเราว่าแบบนี้นะเขาว่าเขามุมมองเราว่าแบบนี้นะ อาจจะไม่จริงก็ได้นะ เออนะ อย่าไปคิดมากนะ Ten of Wands เขามองเราว่า <coughs> เราไม่ take action อะไร เรา ไม่พยายามนะSeven of Wands เขามองเราว่าเราไม่พยายามกับความสัมพันธ์นี้ เรานิ่งเฉยใส่เขาเราไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับเขา แล้วก็Five of Cups เขามองเราว่าเราอะคล้ายๆกับว่าเราอะนิ่งเฉยกับความสัมพันธ์นี้ไม่สนใจเขาอะนะคะ แล้วก็The Lover นะคะ อาจจะเป็นความรัก ทางเลือกนะคะ Nine of Swords นะเขาก็มองเราว่าอย่างนี้นะ อาจจะเราจะมีตัวจริงอยู่แล้วเลยไม่มีเวลาเลยไม่มีแบบคล้ายๆกับว่า ไม่มี ใจให้เขาแล้วไม่มี ลืมเขาไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเขามองเราอย่างนี้นะ มองว่าเราเนี่ยลืมเขาไปแล้วไม่ take action อะไร ไม่ใส่ใจไม่สนใจที่ take action แถมปิดกั้นความ รู้สึกปิดกั้นทุกทุกช่องทาง แล้วแบบว่า no สน no care เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองอีโก้สูงไม่ได้สนเขาแล้วอะไรประมาณนี้ไม่ได้รักเขาแล้วนะคะเขามองเราว่าอย่างนี้นะ แต่เราจะไม่ต้องเอาไปคิดมากเราอาจพลังงานอาจจะไม่ตรงก็ได้นะค่ะ อย่าไปคิดมากนะ โอ้โห โอ้โหจริงๆเรารักเขาเนาะแต่เราไม่กล้าบอกเขาเท่านั้นเองแหนนะ แต่ทีนี้เขาก็คิดไง เราอยากรู้ว่าเขาคิดอย่างไร เขาคิดว่าเรามีตัวจริงแล้ว แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วอยู่ได้ด้วยตัวเอง <coughs> อยู่กับครอบครัวของตัวเองไปแล้ว ไม่ได้อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาแล้ว no สน no care เขาแล้วประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดเขามองเราอย่างไร เขามองเราว่าเราไม่สนใจเขาแล้ว นะแล้วก็มีcommitment ซีเรียสจริงจังไปแล้วอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้มาฟังใจเขาในมุมมองที่ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับเรานะ ด้วยฟังใจนะเขายังมีความรู้สึกอย่างไรกับเราอยู่ เพราะสถานการณ์มันเงียบนะ ยังไหวออกมาใบแรกนะ ยังไหวนะคะ หรือ <coughs> คล้ายๆกับว่าเขา ยังมีความที่แบบ ยังมี ความรู้สึกกับเราอยู่ ยังมีคิดถึงเราอยู่แต่ก็ยังไหวนะ ครั้งหนึ่งไม่ถึงตายก็คงจะแบบจบกันแบบไม่สวยนะคะคนเขาส่องคุณหนักมากนะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณนะ เพื่อนไม่ทิ้งกันคือเขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงช่วงเวลาที่ อยู่ด้วยกันมีความสุขร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะเขาส่องคุณตลอด แล้วก็โลกแห่งความฝันคือเขาเหมือนแบบปลงๆว่าเออ ชีวิตคู่หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นแค่ความฝันลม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 แล้งๆของเขา ก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะทีนี้มาดูว่า <coughs> ความสัมพันธ์นี้ จะเป็นอย่างไร ด้วยไพ่ Oracle เนาะ คือเขาก็ยัง <coughs> คิดถึงคุณแหละเขาถึงได้เข้ามาส่องเนาะแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรล่ะ มาดูนะด้วยไพ่ Oracle แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์นี้นะคะสัญชาตญาณ คุณกับเขามีสัญชาตญาณ มี sixth sense มีสื่อสัมผัสถึงกันได้คุณกับเขายังมีความหวังที่จะมีความสุขว้าว true love คุณกับเขาเป็น true love ของกันและกันนะแล้วก็ new supportive connection ก็คือคุณยังสามารถ connect กันได้อยู่ยังดูแลกันได้อยู่เป็นกัลยาณมิตรกันได้อยู่นะคะถึงแม้ว่าเขาจะคิดว่าคุณมีใครแล้วก็ตามเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะและความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรก็คือยังรักกันอยู่แต่เนี่ยfragmented energy เนี่ยก็คือมันก็ไม่สมบูรณ์นะมันก็เป็นความรักที่ไม่สมบูรณ์ไม่สามารถที่จะมาอยู่ กินกันได้อะไรแบบนี้นะแต่ว่าก็ยังรักกันอยู่มีใจให้กันอยู่คิดถึงกันอยู่นะคะมาดูความในใจของเขานะคะด้วยไพ่โชคชะตานะ ความในใจของเขา ที่มีต่อเรานะ ด้วยไพ่โชคชะตานะจ๊ะ หลงไหลในตัวเธอว้าว ใบแรกก็ฟินเวอร์นะคะแต่ว่ามันเงียบเงียบจังเลยนะคะคิดถึงเธอมากรู้ไหม นะคะใครกันที่อีโก้นะจ๊ะรักมากมายนะคะแล้วก็อยากให้รู้ว่ารัก ก็จะประมาณนี้นะคะความในใจของเขานะคะข้อความความในใจของเขาทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดเขา อยากบอกอะไรเรานะด้วย Talk about me นะ เขาอยากบอกอะไรเรานะในตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกอะไรเราจ๊ะ ความสุขของฉันนั้นก็คือคุณ ว้าวนะคะ ฉันจะส่งความคิดถึงไปกับสายลม ว้าวนะคะ รักเธอเท่าฟ้านะจ๊ะ ถึงรักไม่ได้แต่ฉันก็รักเนี่ยประมาณความสัมพันธ์มันก็นะเป็นรักสามเศร้ามีเราสามคนหรือสี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันรักกันไม่ได้แต่เขาก็ยังรักเราอยู่นะคะ ฉันกลัวเธอปฏิเสธเลยไม่ได้แสดงความ เลยไม่ได้แสดงออกว่าฉันรักเธอแค่ไหนว้าวนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับ deck ที่หนึ่งนะคะจอจอจอ blah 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 จอจอจอ blah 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 นะคะ มาพบกับ deck ที่สองนะจ๊ะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขา มองเรายังไงนะคะ ตอนนี้เขามองเราอย่างไรนะ ในตอนนี้นะเขามองเราอย่างไงในตอนนี้นะจ๊ะ ใน deck ที่สองนะจ๊ะ ใน deck ที่สองนะจ๊ะ เขามองเราอย่างไร อู้ Seven of Swords เจ็ดดาบเนี่ยมันหมายความว่ามันมีแบบ มีลับลมคมในมีเงื่อนงำมีอะไรซ่อนอยู่ในใจเขามองคุณว่าคุณมีอะไรซ่อนอยู่ในใจของคุณนะคะ Ten of Wands เขามองคุณไม่ออกนะคะ แล้วก็ Five of Wheel นะคะเจ็ด ห้าเหรียญห้าเหรียญประมาณว่า เขาเหงาคิดถึงคุณมาก และเขามองคุณไม่ออก คุณมีอะไรซ่อนอยู่มีลับลมคมในมีเงื่อนงำอะไรกับเขานะคะ Four of Wheel นะคะ ความลับที่อยู่ในใจคุณเขาอยากรู้นะคะ Four of Swords แต่ว่าเขาก็ทำเป็นนิ่งๆเฉยๆนะเขาทำเป็นนิ่งๆแบบเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเขาทำให้แสดงออกกับคุณให้คุณรู้ว่าเขาอะนิ่งๆ แต่ว่าเขาจับตามองดูคุณอยู่ว่าคุณมีอะไรซ่อนอยู่ The Devil มันเป็นความที่แบบ มันมีความที่แบบว่า มีความร้อนรนร้อนรุ่มกุ้มใจนะคะ แต่ทำเป็นนิ่งๆ แต่ในใจเขาเนี่ยร้อนรนที่อยากจะเปิดเผยความลับในใจของคุณว่าคุณมีอะไรอยู่ในใจมีอะไรซ่อนอยู่นะ คือความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยมันเหน็บหนาวมันแบบ มันเคว้งคว้าง และเขาไม่สามารถรู้เลยว่าคุณคิดอย่างไร สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้คือคุณมีลับลมคมในมีเงื่อนงำมีอะไรที่ปิดบังเขาอยู่ ซึ่งเขาอยากจะรู้นะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่กล้าแสดงออก เพราะว่ามันก็อาจจะแบบว่า ยัง take action อะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูซิว่าเขามองคุณอย่างไรอีก Ten of Cups Ten of Swords The Death เขามองคุณไม่ออกจริงๆค่ะ เขาเห็นคุณภายนอกนะคะ ว่าคุณมีความสุข คุณร่าเริงแจ่มใส คุณอยู่ดีมีสุขนะคะ แต่ ความรู้สึกของเขามันเหมือนกับว่า มันไม่ได้มีความสุขที่แท้จริง คุณไม่ได้มีความสุขที่แท้จริง คุณซ่อนความทุกข์ไว้ในใจนะคะ เบื้องหน้าคุณ อาจจะมีความสุขร่าเริงแจ่มใส แต่เบื้องลึกในใจเขา ในใจเราอะนะคะมีความทุกข์ มีปัญหาซ่อนอยู่ นั่น สิ่งที่เขาอยากจะรู้นะคะ เขามองคุณว่าคุณไม่ได้มีความสุขอย่างที่แท้จริง คุณต้องมีความทุกข์ใดๆ เขาอยากจะเข้ามายื่นมือแบบช่วยสานแบบคล้ายๆกับว่าดูแลเยียวยาจิตใจของคุณนะคะThe Hierophant นะคะเขาอยากเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะ The Temperance นะคะ และเขาก็จะทำนะคะ แม่หมอมองว่าเขาจะ take action นะเขา take action เขาอยากจะดูแลคุณนะคะ เขาแคร์ความรู้สึกคุณมาก แต่ว่าคุณอ่ะ เป็นคนที่มีลับลมคมในเงื่อนงามอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะเฝ้ามองคุณดู เขามีความผูกพันกับคุณมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาไม่สามารถ move on จากคุณไปได้เขามองภายนอกของคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขนะ แต่เขารู้เขามีจิตสัมผัสมี สื่อมีเซนส์ว่าคุณไม่ได้มีความสุขที่แท้จริง และเขาอยากเป็นคนที่จะเยียวยาความสุขนั้นให้กับคุณเยียวยาความทุกข์ของคุณให้หายไปอะไรประมาณนี้ เขาจะพยายามเข้ามาในชีวิตของคุณ แบบคล้ายๆกับว่า เข้ามาทีละนิดละหน่อย เข้ามาดูแล เข้ามาดูมาส่องมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาก็จะไม่เปิดเผยความรู้สึกว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เป็นห่วงคุณมากอย่างไร เขาไม่ได้เปิดเผยนะคะตอบคำถามตาม topic ว่า เขามองคุณอย่างไรตอนนี้เขามองว่าคุณมีอะไร เป็นคนที่แบบ ลับลมคมในแบบ ไม่แสดงความรู้สึก ข้างในอะไรเงี้ยนะคะ คือเก็บความรู้สึกได้เก่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ มันก็เป็น ความสัมพันธ์ที่มันยากที่จะพัฒนา มันก็ยังพัฒนาไม่ได้ แต่เขาจะเข้ามาซึมซับในชีวิตของคุณอยู่ เรื่อยๆนะคะ มาดูฟังใจของเขาที่เขามีต่อคุณนะคะ ความรู้สึกความรักและความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ มีอะไรบ้างนะ บุษบา เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่มีอีโก้มีความเป็นส่วนตัวสูงมากอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่มี โลกส่วนตัวสูงเขามองว่าคุณเน่ยเป็นคนที่แบบเหงานะ เป็นคนลึกๆแล้วเหงา เขาอยากจะ take care คุณ เขาอยากจะดูแลคุณนะคะ อย่าอยู่อย่างอยากเขาจะ take action นะเขาเอาคุณเป็นกำลังใจ เขาไม่อยากให้คุณอยู่คนเดียว เขาจะดูแลคุณนะคะ มันคอยดูแลรักษาดวงใจ เขาจะดูแลคุณค่ะ เขาจะเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณให้คุณมีความสุข เขาไม่มีความสุขนะ ถ้าเห็นคุณไม่มีความสุข คือ เขาเข้าไปส่องคุณแล้วถ้าเกิดคุณเหมือนกับมีดวงตาเศร้าๆ หรือว่าไม่ได้มีความสุขแท้จริง เขาก็ทุกข์ไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นความรักแท้รักจริงรักจริงๆอะค่ะ ทีนี้มาดูซิว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปด้วยไพ่ Oracle Grace Achievement ความสัมพันธ์ของคุณ จะพัฒนา แบบไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ Happy Suki นะคะ คุณกับเขาเป็นความสุขของกันและกัน และมีความสุขมาก ๆ ด้วยนะคะ Optimism ความหวังใหม่ คือแสงแห่งวันใหม่จะทำให้คุณกับเขามีความสุขนะคะ Kindred Partnership คุณจะดูแลกันอย่างดุจพี่น้อง แล้วก็เป็น partner กันนะคะหลอดเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปนั่นเองหลอดนะนะ นะ description คืออาจจะมีการปลดปล่อยเรื่องราวเก่าๆนะ ไม่ว่าคุณจะปิดบังอะไรเขาคุณจะหลอกลวงอะไรเขาเขาก็ไม่แคร์คือก็แล้วแต่คุณเลย แต่สิ่งที่เขาอยากจะ take action ก็คือทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ว้าว ฟินเวอร์ amazing เขารักคุณมากค่ะ มาดูความในใจของเขานะคะ ด้วยไพ่โชคชะตานะ มาดูความในใจของเขาด้วยไพ่โชคชะตานะจ๊ะ เหมือนได้กลับบ้าน อะไรคือเหมือนได้กลับบ้านนะ ความในใจของเขามาดูซิ กำลังต่อสู้กับอุปสรรคเนาะ ฟังเสียงหัวใจดูสินะ กลับมาดีกันนะ กำลังตัดสินใจอยู่ ดูกันไปก่อน แม่หมอมองว่านั่นแหละ เขาก็จะค่อยๆ take action กับคุณไปเรื่อยๆนะคะ ดูกันไปก่อน ก็อยู่ในการตัดสินใจ เขาก็อยากให้คุณน่ะไม่เครียดไม่ซีเรียสนะคะ ก็คือแบบว่ากลับมาดีกันนะและอยากให้คุณมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาบอกคุณได้ในตอนนี้ด้วย Talk about me นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ ถ้าเขาบอกคุณได้ ในตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรคุณ ด้วย Talk about me นะ ปฏิเสธความรักแต่ดันรักเธอซะงั้นก็คงมีปัญหามีประเด็นกันไปอะนะคะ มีประเด็นกันไป คุณก็เลยอีโก้ใส่เขา เพราะตอนแรกเขาอาจจะปฏิเสธคุณพอคุณmove on ได้แล้วเขาก็มาโหยหาคร่ำครวญถึงคุณชิสมน้ำหน้า <laughs> ในใจฉันมีแต่เพียงเธออู้เนี่ยเขาเพิ่งมารู้นะว่าเขารักคุณและในใจเขาก็มีแต่เพียงคุณเท่านั้นนะ ฉันจำเป็นต้องซ่อนความรู้สึกนั้นไว้เขาก็มีความจำเป็นน่ะ คือจริงๆในใจเขารักคุณแหละนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าห่างกันไปจบกันไป หรือมีประเด็นมีปัญหากันไป ไม่สามารถ take action ในเรื่องของความรักได้ ก็เลยต้องซ่อนความรู้สึกตอนนี้นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณมาก ว้าว I miss you เขาคิดถึงคุณมาก ไม่ว่าฉันเห็นอะไรที่เกี่ยวกับเธอ ฉันก็หวังว่าจะเป็นเธอ ว้าวนะคะ ในสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ deck ที่2จอจอจอ blah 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 จอจอจอ blah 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 มาพบกับ deck ที่3นะจ๊ะ deck ที่3ในหัวข้อเรื่องที่ว่านะคะเขา มองเราอย่างไรในตอนนี้นะคะ มาดูกันนะคะ เขามองเราอย่างไรในตอนนี้นะจ๊ะ ในตอนนี้เขามองแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับเรานะเขามองเราเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยแหละมองเราว่ายังไงมา อะไรคะแม่หมอ หล่นมาแล้วเอาค่ะ อันนี้มันหล่นเยอะไม่เอา <laughs> หล่นมาใบเดียว ไม่เอานะ ไม่เอาค่ะ หล่นมาเมื่อกี้ไม่เอา เอาแต่อันนี้ <laughs> ขี้โกงแม่หมอขี้โกงอ่ะ เนาะถ้าไหนดีเราก็อยากให้กับ ลูกดวงของเราได้สบายอกสบายใจนะ อันไหนไม่ดีเราก็ไม่เอาค่ะ ทิ้งมันไปตัดไปจ้ะชิ <laughs> ประมาณนี้นะคะอู้สองใบค่ะคุณไม่ใช่ใบเดียวนะคะ อ่ะ เปิดเลย Nine of Pentacles เขามองคุณว่าคุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตเป็นของตัวเองนะคะ Five of Pentacles ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกเหน็บหนาวเจ็บปวด หรือว่ามีปัญหาในชีวิตอย่างไรก็ตาม แต่คุณสามารถ take action หรือว่า ทำตัวเองให้มีความสุขได้ The Tower เขามองคุณเป็นคนอารมณ์ร้ายนะคะThe Strength เขามองคุณว่าคุณมีอำนาจเหนือเขามีเป็นคนที่มีอิทธิพลนะคะ มีแบบมีพลังอำนาจลึกลับเหนือเขาอ่ะเป็นคนที่น่าเกรงขามน่ากลัวนะคะ King of Swords เขาคิดว่าคุณเหมือนผู้ชายคนหนึ่งอ่ะนะ แล้วก็ Five of Wands ก็คือห้าไม้ ห้าไม้เขาคิดว่าคุณอ่ะเป็นคนที่อารมณ์ปรวนแปรอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แล้วเป็นคนน่าเกรงขามคนหนึ่งนะคะ ใช้ชีวิตดุจดั่งผู้ชายคนหนึ่งอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายมาดูอ่ะเขาก็คนของคุณก็มองคุณว่าคุณเป็นคนที่แบบอีโก้สูงอีโก้แรง แล้วก็เป็นคนที่แบบ เป็นคนตรงเป็นคน นะเป็นคนแบบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอะไรเงี้ยตั้งมั่นอยู่ด้วยตัวเองเป็นคนที่แบบ เป็นคนแรงๆนะประมาณนี้เขามองคุณว่าคุณแต่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยไม่ง้อใครไม่สนใคร no สน no care ไม่สนโลกว่างั้นเถอะ เป็นคนแบบโอ้เข้าถึงยาก น่าเกรงขามน่ากลัวอะไรประมาณนี้นะคะQueen of Pentacles นะคะเขามองว่าคุณมีฐานะมีความมั่นคงในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ แล้วก็ Knight of Wands เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าโอ้เก่งเก่งในทุกๆด้านนะThe Emperor เขามองว่าคุณมีวิชามีความรู้มีเป็นแบบโอ้มีจิตวิญญาณสูง นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็Two of Wands สองไม้แล้วก็ห้าดาบ ห้าดาบ Five of Swords เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เข้าถึงได้ยากน่ากลัวน่าเกรงขาม เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรที่แบบ รวดเร็วโลดโผนเป็นคนแรงๆ เป็นคน ดุนะคะ เป็นคนที่ดุ แล้วก็เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีอำนาจในตัว เป็นคนที่แบบ อยู่สูงอ่ะ เป็นคนที่แบบสูงส่ง เป็นคน ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นคนที่แบบ เข้าถึงยากอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็เลยกลัว แม่หมอมองว่าเขากลัวคุณนะคะ <laughs> เขาก็มองคุณว่าคุณน่ากลัวน่าเกรงขามนะคะ ไม่กล้าเข้าใกล้ ไม่กล้า take action ไม่กล้า เข้ามาจีบมาอ้อยมาอ่อยอะไรทั้งนั้นประมาณนี้นะคะ แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณล่ะคะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ คนที่ฆ่าฉัน เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่โหดร้ายทารุณมากฆ่าเขาได้ลงคออะไรแบบนี้ <laughs> โหโหดเลย เหมือนประมาณว่านะ <coughs> ใบนี้นะคะ มันจะเหมือนประมาณว่าคุณเคย ทำให้เขาอกหักผิดหวังรักคุด หรือคุณไม่ได้ทำแต่เขาผิดหวังอกหักรักคุดไปเองกับคุณนะคะเขาผิดหวังกับคุณเขาไม่กล้ากับคุณเขากลัวคุณเขา ถ้าเกิดว่าเขาจะเข้าหาคุณ take action ก็กลัวคุณ นะ แทงข้างหลังเขาก็กลัวคุณแบบปฏิเสธเขาอะไรอย่างนี้นะคะ มันไม่ได้หมายความว่าฆ่าแบบฆ่าให้ตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันหมายความว่าเขากลัวการปฏิเสธกลัวความผิดหวังอกหักรักคุดจากคุณนั่นเองนะคะ พื้นที่เล็กๆเขาก็อยากจะใกล้ชิดกับคุณอยากมี moment ที่ได้อยู่ใกล้กับคุณนะคะใต้ดับหน้าบางทีเขาก็อยากจะ take action เขาปิดความรู้สึกกับคุณที่มีต่อคุณเขารักคุณมากทั้งหมดทั้งหัวใจนะคะ แล้วก็เป็นหัวใจโทรมๆนะคะ คือประมาณว่า take action อะไรไม่ได้ ไม่กล้า take action ก็เลยเจ็บปวดหัวใจ ถูกบีบหัวใจเลือดออกมาสะสายอะไรประมาณนี้นะคะ เขาปิดซ่อนความรู้สึกที่มีต่อคุณแบบหนักมากจนหัวใจเขาถูกบีบออกมาเลือดไหลออกมาแบบเจ็บปวดทรมาน แล้วในความสัมพันธ์บางทีในความสัมพันธ์บางคู่นะ ก็อาจจะผิดหวังอกหักรักคุดจากคุณนะคะ ในความสัมพันธ์บางคู่ก็คือเขาไม่กล้าที่จะ take action เขาเลยต้องปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อคุณ จริงๆแล้วในใจเขา รักคุณทั้งหมดทั้งตัวและหัวใจ ว้าวนะคะทีนี้มาดูว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรด้วยไพ่ Oracle นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะด้วยไพ่ Oracle นะคะ มาดูสิคะว่าเป็นอย่างไร Friend and colleagues นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็จะเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเป็นเพื่อนกัน เป็นอะไรกัน เป็น family เป็นครอบครัว เป็นแบบเป็นพี่น้อง เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร Deserving แต่เขาก็รักคุณนะคะ Family Friend and Close นะคะ The loving man woman the honoring path คุณกับเขานะคะ เป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นคนใน เป็นคนถูกจับตามอง เป็นคนของสังคม สังคมถูกจับตามองคุณทั้งคู่นะคะ แต่คุณเป็นคนที่เขารัก เขาก็เฝ้าหวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ เขาอยากจะได้รักกันกับคุณ แต่ในความเป็นจริงและความสัมพันธ์ของคุณก็คือเป็นได้แค่ครอบครัวเป็นพี่น้องเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรดีต่อกัน แต่เขาก็จะซ่อนในความรู้สึกที่เขารักคุณแบบรันจวนใจและรักโรแมนติกแบบหนุ่มสาวเอาไว้นั่นเองนะคะ ก็ขอให้คุณได้รู้เลยว่าเขาหลงรักคุณเขาแล้วให้เต็มหัวใจนะคะ มาดูความในใจของเขาด้วยไพ่โชคชะตานะ ความในใจของเขาด้วยไพ่โชคชะตานะจ๊ะ ความในใจของเขาด้วยไพ่โชคชะตานะ ยังเลือกไม่ได้ เอา ตกลงยังไงคะ เลือกไม่ได้ ห่างกันสักพักเอา แล้ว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  ตัดคุณไม่ได้สักทีอ้าวอ้าวอารมณ์ยังไงเนี่ย <laughs> ไม่ต้องทรมานกันอีก <laughs> ปัญหาและความวุ่นวาย โอเคอยู่ไหมแม่หมอมองว่าเขาไม่ได้เป็นเราอะไม่ได้เป็นคนที่แบบอารมณ์ขึ้นอารมณ์ล่องหรอกแม่หมอมองว่าเขาต่างหาก <laughs> เขาต่างหากแหละนะที่เป็นคนอารมณ์ขึ้นอารมณ์ล่องอะเขาเนาะแม่หมอมองว่านะแบบโอเคอยู่ไหมเนี่ยเขาก็แบบอยากจะคล้ายๆกับว่าอยากรู้ว่าคุณโอเคอยู่ไหมนะเขาว่ามีปัญหาและความวุ่นวายอยู่ ก็ไม่ต้องทรมานกันอีกต่อไปก็คือแบบคล้ายๆกับว่าไม่ได้ take action อะไรนะคะ แต่ก็ตัดคุณไม่ได้มันก็ยังเลือกมึงถึงเลือกไม่ได้แล้วก็ตัดคุณไม่ได้ ก็คืออาการของเขาที่สับสนนะคะ ไม่ใช่เรานะ <laughs> ทีนี้เขาอยากบอกอะไรเรานะ ถ้าเกิดเขาบอกเราอะไรเราได้ด้วย Talk about me นะ เขาอยากจะบอกเราว่าอะไรนะ แค่คุณมองมาก็รู้สึกดีแล้ว ว้าว ในใจฉันโหยหาแต่เพียงเธอ ว้าว ไม่มีอะไรมาทำลายความรู้สึก ฉันที่มีต่อเธอ ว้าว คุณคือแสงสว่างของฉัน ฉันอดยิ้มไม่ได้จริงๆ เมื่อพบคุณ ว้าว เนาะสถานการณ์ก็คงอาจจะยังพบกันอยู่เจอกันอยู่ แต่ take action อะไรไม่ได้ แต่ในสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับ deck ที่3จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา